สวัสดีครับพี่วันนี้เราจะมาอ่านนิทานครับ พ่อค้าเกลือกับลา ครั้งหนึ่ง ขณะที่พ่อค้าเกลือจูงลา ซึ่งบรรทุกเกลือมาเต็ม หลัง ข้ามลำธารและเจ้าลาเกิดเสียหลักล้มลงใน น้ำทำให้เกลือละลายหายไปเกือบครึ่ง เมื่อขึ้นฝั่งได้ลารู้สึกว่า ของที่บรรทุกมามีน้ำหนักเบาลงก็ชอบใจ คราวต่อๆมา เมื่อพ่อค้าเกลือไปซื้อเกลืออีกขากลับ เจ้า ลาก็แกล้งสะดุดล้มเองกลางลำธารเหมือนเดิม จนกระทั่งพ่อค้าเกลือรู้ทัน เล่ห์เหลี่ยมของเจ้าลา ครั้งต่อมาพ่อค้าเกลือจึงแกล้งบรรทุก หนใส่เต็มหลังลาเมื่อเดินมาถึงลำธารเจ้าลาก็แกล้งล้ม ลงเช่นเคยหวังจะให้ของที่แบกมาละลายแล้วเบาลงอีก แต่เมื่อเจ้าลารู้ขึ้นจริง หนูก็ ซับน้ำตาไว้จน น้ำอิงเจ้า ลา ต้องทนแบก หนุนที่อุ้มน้ำจน หลังแอ่นกลับบ้าน ตั้งแต่นั้นมาเจ้าลาก็ไม่กล้าทำนิสัยเจ้าเล่ห์กับนายของตนอีกเลยขอบคุณ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยม ไม่ซื่อตรงย่อมได้รับผลร้ายจากการกระทำของตนขอบคุณครับพี่กุเจ